ผมรัฐภูมิขันสลีครับ ประธานแปลงใหญ่จังหวัดน่าน และเป็นที่ปรึกษาประธานแปลงใหญ่ของระดับประเทศครับ และตอนนี้เรามาดูมะม่วงการทำมะม่วงนอกฤดูครับ การทำมะม่วงนอกฤดู
สวนอยู่ที่ไหนคะ สวนอยู่ที่ไหน
สวนอยู่ที่ ตำบลปะกางอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ การทำมะม่วงนอกฤดูของจังหวัดน่าน เนื่องจากมะม่วงนอกฤดูเป็นมะม่วงที่มีราคาสูง ก็มีการทำมะม่วงนอกฤดู ปีนี้เป็นปีที่ 5 ครับที่ทำมะม่วงนอกฤดู การทำมะม่วงนอกฤดูคือหลังจากการเราตัดแต่งกิ่งเสร็จก็จะมีใบเพสลาด เมื่อออกใบเพสลาดแล้วเราก็จะมีการราดสารแพคโคบิวทาซอส
ใบเพสลาดคือใบ
ใบเพสลาดคือใบที่ออก ที่เป็นสีแดงๆ คือใบเริ่มแตกออกมาเริ่มเป็นสีแดงแล้วเริ่มจะเหลืองละนั้นเรียกว่าใบเพสลาด ใบเพสลาดนี่เป็นใบที่กำลังสะสมอาหารกินอาหารได้เต็มที่ ช่วงนั้นก็จะมีการราดสารแพคโคบิวทาซอส หลังจากราดสารไปประมาณ 30 วัน เราก็จะมีการดึงช่อ ให้ออกช่อ หลังจากดึงช่อเสร็จแล้วก็จะมีการบำรุงช่อจะเป็นมะม่วงนอกฤดู มะม่วงนอกฤดูราคาจะต่างจากมะม่วงในฤดูอีก 2 เท่าตัว
เท่าไหร่คะ
อันนี้เป็นแหล่งจูงใจให้กับเกษตรกรหรือว่าผมได้ทำมะม่วงนอกฤดูเป็นหลักครับ
จากราคาเท่าไหร่ที่
จากราคาปกติราคาอยู่ที่ประมาณ 30 บาท แต่มะม่วงนอกฤดูอยู่ที่ราคา 100 บาทครับ
อืม
เราส่งประเทศมะม่วงของเราเน้นเกรดพรีเมียมครับ เกรดพรีเมียมคือเราจะส่งประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักครับ
อืม
มะม่วงเราเป็นได้มาตรฐานปลอดภัยครับ
อืม
ครับ
ค่ะ การทำก็คือไม่ยากอะไรเลย
การทำคือไม่ยากครับ หลังจากเราราดสารแพคโคบิวทาซอสเสร็จ เราก็จะมีการดึงช่อแล้วหลังจากนั้นก็มีการบำรุงดอก เราก็จะทำตามระยะไป เนื่องจากมะม่วงการทำมะม่วง ของที่นี่คือจะทำอยู่ประมาณตั้งแต่เริ่มออกดอกก็อยู่ที่ 4 เดือนครึ่ง ก็จะได้จำหน่ายผลผลิตแล้วครับ
อืมค่ะปัญหาอุปสรรคของการทำ
ปัญหาอุปสรรคของการทำมะม่วงนอกฤดูก็เนื่องจากเป็นภัยธรรมชาติที่มีผลกระทบมาก เช่นอย่างฝนตกหนักหรือว่าช่วงที่หนาวก็จะเกิดน้ำหมอกลงจัดหนาวจัด อันนี้จะเป็นปัญหาการทำมะม่วงนอกฤดูครับ